หารถใช้งาน ปีใหม่ๆ ผ่อนสบาย อย่าเลื่อนผ่านจองในคลิปนี้มีโปรดีมาแจก คันนี้รายได้ 12,000 บาทขึ้นไป ฟรีดาวน์ผ่อน 5,100 บาท รับรถกลับบ้านได้เลย นี่ก็คุ้มโคตรไม่เพียง 75,000 ผ่อนเพียง 5,700 หรือจะเป็นคันนี้รถปลดระวางหน่วยงานคัดมาให้เน้นๆ เข้าศูนย์ตรงทุกรอบใหม่ ผ่อนเพียง 5,900 และวันนี้หนูเล็กจัดมาให้แล้ว รวมรถ Toyota Vios ผ่อนเริ่มต้น 5,000 บาท ฟรีดาวน์รายได้ 12,000 บาท ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ออกได้ทุกอาชีพ คันนี้ 1.5e ปี 2018 รายได้ 12,000 บาทขึ้นไป สวย ๆ เลย ซื้อคนเดียวจบ นี่เลย คันนี้สวยเวอร์สุดปัง ได้สีบรอนซ์เงินดูแลง่าย สภาพเนี้ยบ รถหน่วยงานเข้าศูนย์ตรงเป๊ะ ผ่อนแค่ 5,100 สนใจติดต่อคันเข้ามา ตามช่องทางด้านล่าง บอกว่ามาจากคลิปหนูเล็กนะ เดี๋ยวดูแลให้เป็นพิเศษ พร้อมรับค่าน้ำมันมูลค่า 1,500 บาทจากหนูเล็กไปด้วยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC นะคะ ประจำ channel เพชรยนต์ของเรานะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วนะคะ เช่นเดิมเลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์วันนี้เราอยู่กันนะคะ บอกเลยว่ามีรถนะคะ Toyota Vios สภาพสวยๆดีๆ ผ่อนเบาๆนะคะ มาให้ลูกค้าเลือกชมกันหลายคันเลยทีเดียวนะคะ ก่อนไปชมคลิปนะคะ ลูกค้ากดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ โปรโมชั่นช่วงนี้บอกเลยว่ามีโปรโมชั่นดีๆ จุกๆ ให้ลูกค้าเยอะมากๆเลยนะ เพื่อลูกค้านะคะจะนำนะคะไปใช้ในส่วนของตัวรถเนาะรถมือสองเนี่ยใกล้จะสงกรานต์แล้วนะคะลูกค้าจะได้เอารถสภาพสวยๆดีๆเนี่ยขับกลับบ้านกันได้นะคะผ่อนเริ่มต้น 5,000 กว่าบาทเท่านั้น รายได้ 12,000 นะคะ ซื้อคนเดียวนะคะ ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์เลยนะ ออกรถได้ทุกอาชีพที่สำคัญได้เรทดอกเบี้ยพิเศษอีกด้วย ยอดจัดเต็มๆล้นๆเลย เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของตัวรถกันเลย มาต่อกันที่คันนี้นะคะ เป็นตัว 1.5J ตัวเริ่มต้นของเรานะคะ ปี 2017 คันนี้นะคะเสนอขายนะคะอยู่ที่ 299,000 บาท ลดราคาลงมาจากป้ายนะคะ ราคาเดิมเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ที่ 339,000 เลยนะ ลดลงมาเยอะมากๆเลยนะคะ เลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 200,000 กิโล แต่บอกเลยนะ เลขไมล์นะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ รถปลดระวางหน่วยงานนะคะ คันนี้นะบอกเลยว่าเข้าศูนย์ตรงนะคะ เช็คระยะทุกรอบไมล์นะคะ ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้หมดเลย ที่สำคัญเรามีการตรวจสอบคุณภาพรถจากทีมช่างด้านนอกเข้ามาด้วยนะคะ ตรวจ 274 จุดนะ อย่าลืม มาให้ดูในส่วนของตัวรถนะคะ ตัว J คันนี้นะคะจะได้เป็นสีบรอนซ์เงิน ปี 2017 ตัวดวงไฟได้เป็นหลอดไส้ฮาโลเจนแบบนี้นะคะ คันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งไฟตัดหมอกให้เพราะเป็นตัวเริ่มต้นนั่นเอง แต่ตัวล้อนะ ปกติเนี่ยเริ่มต้นมันจะต้องเป็นล้อกระทะนะคะ แต่คันนี้พิเศษสุดๆเลยนะ ได้ล้อแม็กสีเงินสภาพสวยๆแบบนี้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดขึ้นมาด้านบนเนี่ยตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดมากๆเลย กระจกมองข้างนะคะ ติดมาข้างแก้มแบบนี้ให้ด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยนะ ติดฟิล์มมาให้แล้วนะ ไม่ต้องห่วงเลยในส่วนของฟิล์มเนี่ยติดตั้งให้แน่นอน ด้านหลังนะคะ กระจกไล่ฝ้ามีพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ติดเซ็นเซอร์ให้แล้ว 2 จุดนะเซ็นเซอร์มีมาให้พร้อม ไฟท้ายนะคะ ได้เป็นไฟ LED แล้วก็ตัวดวงไฟเนี่ย ไม่มีรอยแตกร้าวเลย สภาพโคมไฟสวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะคะ ผ่อนคันนี้ 5,100 รายได้ 12,000 นะคะ ถ้าสนใจนะ ลูกค้าขาติดต่อเข้ามาได้เลย ขอสายหนูเล็กได้เลยนะ หนูเล็กมีของพิเศษพรีเมียมให้ลูกค้าอีกด้วยนะคะ และมาต่อกันนะที่คันนี้นะคะ 1.5 ตัว J ปี 2017 นะคะ คันนี้ราคาเพียง 39,000 เท่านั้น ผ่อน 5,300 บาท รายได้นะลูกค้าขา 12,000 นะ ย้ำกันตลอดทั้งคลิปเลยนะ 12,000 พักบ้านตัวเองมีเครดิตรับรถกลับเลยในวันนะคะ รถปลดระวางหน่วยงานคันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ 200,000 โลนะคะ แต่ย้ำเลยเลขไมล์ไม่มีผลต่อการใช้งาน เพราะรถเราเป็นรถปลดระวางหน่วยงาน เข้าศูนย์ตรงทุกรอบไมล์แน่นอน และมีทีมช่างจากด้านนอกเข้ามาตรวจสอบสภาพรถให้กว่า 274 จุดอ่ะให้ดูในส่วนของตัวรถต่อนะคะคันนี้จะได้เป็นหลอดไฟฮาโลเจนชุดเดิม ไม่มีรอยแตกร้าวย้ำเลยนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็น กันลมนะ ช่องลมแบบนี้สีดำนะคะ ตัดสีบรอนซ์เงิน ตัวล้อนะคะ สเปคเดิมเขาเนี่ยจะเป็นล้อกระทะนะคะ แต่ตอนนี้ได้เป็นล้อแม็กมาเรียบร้อยนะคะ ตัวยางก็ดอกยางยังลึกนะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวนะ ถัดขึ้นมาด้านบนคันนี้ติดคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะ ฟิล์มเนี่ยความเข้มก็น่าจะประมาณสัก 80 ได้นะคะ เข้มมากๆเลย กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยวติดมาข้างกระจกสเปคเดิม ทั้งคลิปอะบอกเลยสเปคเดียวกันนะคะ ด้านใน เปิดให้หน่อยนะแป๊บหนึ่งนะ มันเปิดไม่ได้ เปิดได้ไหม ไม่ได้ <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าขาอ่ะ ด้านในคันนี้มันเป็นตัว J เนาะภายในก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะเบาะเดิมโรงงานได้เป็นรอยเป็นลายกราฟิกแบบนี้ แล้วก็ถ้าเป็นตัว J เนี่ยมันจะไม่มีลาย pink gold ตัด แต่มันจะได้เป็นสีดำทั้งคันแบบนี้ไปเลยแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ สภาพตัวรถสวยๆ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ สภาพเดิมเลย บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ลูกค้าขาออกใหม่ป้ายแดงเนี่ย600,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อมือสองเนี่ยราคามันหล่นลงมามากกว่าครึ่งเลยทีเดียว ผ่อนเพียง 5,300 บาท คันนี้คุ้มสุดๆนะคะ อ่ะด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะได้เป็นชุดโคมไฟเดิม เช่นกันสภาพดีไม่มีรอยแตกร้าวนะ ได้เซ็นเซอร์ติดมาให้ 2 จุดนะ สังเกตง่ายๆนะคะ รถปลดระวางหน่วยงานนะ สเปคจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สเปคจะได้ของทุกอย่างมาครบเรียบร้อยและรถก็คุณภาพดีนะคะ ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ ข้อดีมีเยอะมากๆเลยนะ หรือถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากได้คันนี้นะอ่ะป้ายทะเบียน 7758 ใครถูกโฉลกนะ ใครสายมูนะคะ น่าสนใจแคปหน้าจอโทรเข้ามานะ บอกหนูเล็กขอล็อกคันนี้ไว้เลย อยากได้ป้ายทะเบียนนี้นะคะ ติดต่อแอดมินขอสายหนูเล็กดูแลให้เป็นพิเศษเลยนะคะ มีประกันเครื่องเกียร์ด้วยนะ เพิ่มมาทีละอย่างนะในเรื่องของของแถมนะคะ มีประกันเครื่องเกียร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของ W Smart ของเรานะคะ จะเป็นฟรีบริการรถสไลด์ 1 ปีด้วยกัน คุ้มแน่นอนลูกค้าค่ะได้รถจากบริษัทเพชรยนต์ไป และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว Vios 1.5e ปี 2017 เลขไมล์น้อยอยู่ที่ 180,000 กิโลนะคะ ไมล์เดิมโรงงานเลยนะคะสำหรับราคาขายนะคะ 329,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 6,000 ขออภัย 5,600 เท่านั้นนะคะ คันนี้มาเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดตัวรถกันสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ได้ไฟด้านหน้าเป็นไฟ multi-reflector นะคะหลอดไฟหลอดไส้ฮาโลเจนแบบนี้ ด้านล่างเนี่ยติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อย ได้สีบรอนซ์เงินสภาพสวยๆ เหลี่ยมสันคมชัดเช่นกันนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็กล้อเดิมโรงงานสภาพสวยมากๆนะ เดี๋ยวให้ดูภายในคันนี้นิดนึง คันนี้เนี่ยจะเป็นตัวกลางนะคะ คุมโทนสีดำนะ แล้วก็มีการตัดตัวขอบที่เป็นสี pink gold ภายในเนี่ยจะได้เป็นตัวเบาะผ้านะคะ ลายกราฟิกสวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นแบบ 3 ก้านนะคะ ไม่ช้ำเลยนะ พวงมาลัยสภาพใหม่มากๆ คันนี้จะได้หน้าจอนะคะ วิทยุที่เป็นแบบคลาสสิกนะคะ แล้วก็เกียร์ เนี่ยจะได้เป็นออโต้ขั้นบันได ส่วนแอร์เนี่ยจะเป็นอนาล็อกนะคะ ปรับได้ 4 ระดับด้วยกันนะ สภาพสวยมากๆเลยผ่อนเพียง 5,600 เท่านั้นนะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะจะได้ไฟ LED สภาพสวยนะ ไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะคะ ติดเซ็นเซอร์มาให้แล้ว 2 จุดนะคะ พร้อมไฟเบรกทับทิมด้านล่าง สภาพสวยๆ เนียนๆ แบบนี้นะคะ ย้ำราคาอีกครั้ง 329,000 เท่านั้น รถปลดระวางหน่วยงาน และคันนี้นะคะเป็น vios ปี 2017 ตัว 1.5 ตัว E นะคะ สีบรอนซ์เงินรถปลดระวางหน่วยงาน ราคาตั้งขายน้องนะคะ 339,000 บาท ผ่อนเพียง 5,700 นะคะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดตัวรถนะคะ รถคันนี้บอกเลยว่ามีการผ่านการตรวจสภาพนะคะ จากทีมงานนะคะ ชิคมาเรียบร้อยแล้วตรวจให้มากกว่า 274 จุดนะคะ ด้านหน้าได้เป็นโคมไฟเดิมโรงงานนะ เป็นไฟหลอดไส้ฮาโลเจน สภาพสวยไม่มีรอยแตกร้าวใส ๆ แบบนี้ ไฟตัดหมอกนะคะ ก็ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะ ก็ได้เป็นล้อแม็กน็อตซีโร่นะคะ วีออสนะจะเป็นล้อประมาณนี้เลยนะล้อเดิมโรงงานสวยๆนะคะ ตัวรถสีรถนะ สีเสมอกันทั้งคันเหลี่ยมสันตัวรถ สวยๆเหลี่ยมๆแบบนี้เลย ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ได้ไฟนะเลี้ยวมาให้ติดให้เรียบร้อยนะคะคันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ติดเซ็นเซอร์มาให้ด้วย 2 จุดด้านหลังนะคะ กระจกไล่ฝ้ามีพร้อมนะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ตรงนี้นะคะ ตัวดวงไฟท้ายนะ ก็ไม่มีรอยแตกร้าวเลย สภาพสวยมากๆนะคะ ในราคานะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ 339,000 ผ่อน 5,700 จัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าขาย้ำรายได้อีกครั้งนะ 12,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าพักอาศัยอยู่บ้านตัวเองนะคะ ซื้อคนเดียวจบเลย ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าขาถ้ามีเครดิตนะ ลูกค้าสามารถรอรับรถในวันได้เลยนะคะ ภายใน 2 ชั่วโมงเท่านั้นอนุมัติผลแน่นอน มาต่อกันที่คันนี้เลยนะคะ บอกเลยนะว่า Vios เรามีเยอะมากจริง ๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัว 1.5e ปี 2018 ราคา 339,000 บาท เลขไมล์140,000ย้ำกันอีกครั้งว่าเป็นรถปลดระวางหน่วยงานนะคะ รถสวยเดิมสภาพนางฟ้าขนาดนี้นะคะ ผ่อนเพียง 5,700 เท่านั้นนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ สีนี้ดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถก็สเปคได้เป็นไฟหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะเดิมๆสวยๆนะ ไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพรถนะคะ รับประกันไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะคะตัดต่อตัวเครื่องนะคะ ไม่เคยกลับสีนะคะ รถสีเดิมจากโรงงานมาแบบนี้เลยนะล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานเช่นกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็จะได้เป็นกระจกสีเดียวกันกับตัวรถสีบรอนซ์เงิน พร้อมไฟเลี้ยวติดมาข้างกระจกแบบนี้ด้วย ภายในนะคะ ภายในคือ Vios เนี่ยตัว 1.5e นะ ก็จะเป็นสีนี้สเปคนี้ทั้งหมดเลยนะ ถ้าเป็นสเปคโรงงานนะคะ เบาะจะได้เป็นเบาะผ้าลายกราฟิก สภาพเบาะนะคะ ไม่ช้ำเลยนะ ไม่ช้ำสวยมากนะคะ บริเวณคอนโซลเนี่ยก็จะได้เป็นสีดำพร้อมกับมีการตกแต่งลาย pink gold สวยๆ แบบนี้เลย สภาพเครื่องเสียงก็ดีนะคะ วิทยุก็ดีนะคะ หรือว่าจะเป็นเกียร์ก็ดี สภาพเดิมสวยไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยก็เช่นกันนะ มันสวยเดิมจริงๆ คันนี้ลูกค้าขาผ่อนเพียง 5,700 เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันสักนิดหนึ่ง กระจกไร้ฝ้าติดตั้งให้พร้อมนะ ฟิล์มเราก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบนี้นะคะ คันนี้มีกล้องบันทึกหลังให้ด้วยนะ หนูเล็กไม่แน่ใจนะว่ายังใช้ได้ไหมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันใช้ได้เนี่ยเราก็ติดไปให้ แต่ถ้าใช้ไม่ได้ ถ้าลูกค้าโทรเข้ามาหาหนูเล็กนะคะ โทรเข้ามาแล้วแจ้งว่าขอคุยกับเซลล์หนูเล็กให้หนูเล็กดูแลนะ หนูเล็กบอกเลยว่าหนูเล็กติดฟรีติดตัวกล้องไปให้นะ กล้องหน้าหลังมีให้เติมน้ำมันให้นะคะ โทรหานะคะ ฝ่ายทีมงานของเราแอดมินของเราที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะต่อเลยนะ คันนี้เซ็นเซอร์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ Vios เรามีให้ลูกค้าเลือกเยอะมากๆเลยนะ บางคนเนี่ยบอกว่า พี่อะเลือกรถไม่ถูกนะ เพราะว่ารถสเปคคล้ายๆกันพี่ขอเลือกจากเลขทะเบียนแล้วกันนะบางคนก็มีแบบนี้นะคะ ถ้าเลขทะเบียนไปถูกใจใครนะคะ ก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาได้เลยนะ เดี๋ยวดูเล็กดูแลให้เป็นพิเศษสำหรับคันนี้ Toyota Vios 1.5e ปี 2018 เลขไมล์คันนี้ 75,000 เท่านั้นบอกเลยว่าไมล์แท้เดิมโรงงานรถปลดระวางหน่วยงานเช่นกัน ราคาขายนะคะ 339,000 บาท ผ่อนเพียง 5,700 เท่านั้น ลูกค้ารายได้ 12,000 บาท ซื้อคนเดียวจบถ้าพักบ้านตัวเองนะคะ สนใจรถเข้ามาดูได้เลย เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดตัวรถนิดนึง สีขาวบอกเลยว่าหายากมากๆนะคะ โคมไฟนะคะโอ้โหใส่วิบเลยนะ ได้เป็นไฟฮาโลเจนหลอดไส้แบบนี้ไปนะคะ ด้านล่างติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้ากากด้านล่างช่องลมเนี่ยเป็นสีดำเวลาตัดกับสีขาวมันดูดีมากๆเลยนะอ่ะตัวล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กนะคะน็อต4รูร้อยนะคะ ได้เป็นยางดันลอปไปสภาพสวยๆยางใหม่นะคะ ด้านบนเนี่ยกระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวติดมานะคะ ที่ข้างกระจกแบบนี้ด้วยคันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะ มือเปิดสีขาวนะ สีเดียวกันกับตัวรถเลย ภายในคุมโทนสีดำนะคะ ตัวเบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้าลายกราฟิกแบบนี้ไป สภาพสวยงามนะคะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านไม่ช้ำนะคะ ภายในนะคะได้เครื่องเสียงนะคะ แบบคลาสสิกใส่แผ่นซีดี ตัวแอร์ได้เป็นอนาล็อกปรับได้ 4 ระดับพร้อมกับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะ สภาพสวยมากคันนี้นะ ใครได้ไปคุ้มโคตรๆเลยนะ ในราคาเพียง 339,000 เท่านั้น ไฟท้ายนะ ไฟเดิมสวยๆ จากโรงงานไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ คันนี้ติดเซ็นเซอร์มาให้แล้ว 2 จุดนะคะ ติดเซ็นเซอร์ 2 จุดผ่อนนะคะ ย้ำอีกครั้ง 5,700 เท่านั้น มาต่อกันที่คันนี้เลยนะคะ 1.5e ปี 2018 สภาพสวยๆ แบบนี้นะคะ รถราคาลงมาจากหน้าป้ายนะ ราคาเดิมขายกันที่ 369,000 รถเหลือ 339,000 เท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 5,700 บาทนะคะ อย่างที่บอกเลยนะว่ารายได้ 12,000 พักบ้านตัวเองนะ ซื้อคนเดียวจบเลยนะ มีเครดิตนะคะ ลูกค้ารับรถภายในวันได้เลยนะ รายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ ลูกค้าขาเลขไมล์ของน้องเนี่ยจะอยู่ที่ 170,000 กิโลนะคะ รถปลดระวางหน่วยงานอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ เราคัดรถสภาพสวยๆ แบบนี้มาให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันเยอะแยะมากมายเลยนะ สเปคแบบนี้นะคะ โคมไฟนะคะ เช่นเดิมเลยนะ ตัวนี้จะได้เป็นตัวโคมไฟฮาโลเจนนะคะ สภาพสวยๆ ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของกระจังด้านหน้าเนี่ยมีโครเมียมนะคะ ที่เป็นตัว Toyota ไม่มีสะเก็ดหินเลยนะ สภาพสวยเดิมดูดีมากๆเลยนะคะ สีบรอนซ์เงินสีหาง่ายนะคะ มาแล้วก็ในส่วนของตัวล้อก็จะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานตัวยางได้เป็นยางดันลอปนะคะยางดอกยางยังลึกใช้งานได้อีกยาวเลย ตัวรถนะคะ ได้ในส่วนของกระจกมองข้างที่ติดไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อย ติดฟิล์มให้นะคะ ความเข้มฟิล์มเนี่ยน่าจะประมาณสัก 80 ได้เลยนะคะ มือเปิดเนี่ยจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกันกับตัวรถเช่นกันนะคะ ใครที่หารถที่จะเอาไว้กลับบ้านช่วงสงกรานต์นะ หนูเล็กแนะนำเลยนะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยนะ สมรรถนะก็ดีเกาะติดถนนแน่นอนนะคะ ด้านหลังนะไฟท้ายเนี่ยก็ไม่มีรอยแตกร้าวนะ สภาพสวยมากๆนะสะเก็ดหินไม่เห็นกันเลยทีเดียว ติดตั้งเซ็นเซอร์มาให้แล้ว 2 จุดนะคะคันนี้รถปี 2018 ย้ำเลยนะ รถเราเป็นรถปลดระวางหน่วยงานนะคะ เข้าศูนย์นะ เช็คประวัติศูนย์ได้ทุกคันนะคะ มี warranty ให้จากทางร้านด้วยนะคะ ถ้าสนใจนะลูกค้าขาอยากได้คันนี้นะแคปทะเบียนมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูเล็กดูแลให้เป็นพิเศษเลย คันนี้เลย Toyota Vios 1.5e ปี 2017 คันนี้ได้สีดำสภาพสวยๆ รถปลดระวางหน่วยงาน บอกเลยนะคะว่าสีดำเนี่ยเป็นรถที่หายากมากๆนะสำหรับช่วงนี้นะคะ ราคาขาย 349,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์น้องจะอยู่ที่ 130,000 กิโลนะคะ รถสวยๆ เดิมๆ สภาพสวยแบบนี้นะคะ ไฟหน้าเนี่ยจะได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ชุดไฟโคมเดิมแท้โรงงานไม่มีรอยแตกร้าวสภาพสวยงามนะคะ ในส่วนของด้านล่างติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ผ่อนเพียง 5,900 บาทเท่านั้นนะลูกค้าขารายได้เนี่ย 12,000 บาทนะคะ ซื้อคนเดียวได้เลยถ้ามีเครดิตนะคะ ในส่วนของล้อนะ ล้อจะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ ยางสภาพสวยใหม่นะคะ ดอกยางยังลึกใช้งานได้อีกยาวเลย ขอบยางขอบ 15 แบบนี้นะคะ ด้านบนกระจกมองข้างเนี่ยจะได้สีดำเท่ๆดุๆเลยนะ สีเดียวกันกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาให้ข้างกระจกแบบนี้ด้วย ติดฟิล์มให้แล้วค่ะลูกค้าขาแล้วก็มือเปิดเดี๋ยวจะได้เป็นสีดำนะ บอกเลยว่าดำดุทั้งคันไปเลย เดี๋ยวให้ดูภายในนะคะ ภายในคันนี้ก็คุมโทนสีดำเช่นกันนะ แผงประตูเนี่ยจะเป็นสีดำตัดสี pink gold ออกมาได้ดูดีมากๆนะคะ ตัวเบาะจะได้เป็นเบาะผ้าลายกราฟิกสภาพสวยๆ พวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ3ก้าน สภาพพวงมาลัยไม่ช้ำนะ สวยงามมากเลย ภายในเนี่ยจะได้เป็นตัวเครื่องเสียงนะคะที่เป็นแบบใส่แผ่นซีดี ตัวแอร์อนาล็อกนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได หัวเกียร์ไม่ช้ำนะคะ สภาพรถสวยเดิมนะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ กระจกไร้ฝ้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้พร้อมนะคะ พร้อมกับตัวไฟท้ายนะคะ เป็น LED สวยเดิมนะ แล้วก็ไม่มีรอยแตกร้าวเลย ติดเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะคะ ด้านหลังก็จะมีโลโก้นะคะ ที่เป็นตัวโครเมียมนะ เพราะมันตัดกับสีดำแล้วมันดูขึ้นกันดีๆนะลูกค้าขาใครที่อยากจะได้ Vios นะคะ สีดำนะคะ ไว้ใช้งานนะคะ คันนี้แนะนำเลยนะ ไมล์130,000เท่านั้นนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเป็นรถปลดระวางหน่วยงาน เข้าสู่ตรงทุกรอบมาอยู่แล้วนะคะ เราย้ำกันนะคะ ตลอดเลยนะ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในส่วนของตัวคุณภาพรถของเรานั่นเอง และสำหรับคันนี้นะคะ Vios ตัว 1.5 มิตรปี 2019 คันนี้ได้เป็นตัวกลางไปเลยนะคะ ราคาตั้งขายน้องนะคะ 365,000 บาท ผ่อนเพียง 6,200 เท่านั้น เลขไมล์อยู่ที่ 106,000 กิโลนะคะ รถสวยๆ ปลดระวางหน่วยงานสภาพเดิมๆ แบบนี้นะคะ ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนส์พร้อมไฟ daytime และไฟตัดหมอกมีมาให้ครบพร้อมเลย ตัวล้อได้เป็นล้อแม็กสภาพสวยๆนะ ไม่มีรอยถลอกนะคะ สภาพใหม่มากๆ ตัวกระจกได้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว ภายในนะคะบอกเลยว่าคันนี้เลิศสุดๆไปเลยนะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพเบาะใหม่กริบเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยจะได้เป็น multifunction หุ้มหนังนะคะ ไม่มีรอยถลอก หน้าจอนะคะได้เป็นจอ touch screen พร้อมกล้องถอย แอร์ได้ออโต้ เกียร์ได้ออโต้ขั้นบันได สภาพสวยเนี้ยบเลยนะ ในราคาผ่อน 6,200 บาทเท่านั้นเองนะลูกค้าท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถ Vios นะคะ ที่นำมาให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะ บอกเลยว่ามีเยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยได้รับชมกันแล้วนะคะ ถูกใจนะคะรถคันไหนสเปคคันไหนนะคะ ลูกค้าขาแคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาให้ทีมแอดมินได้เลย หรือเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาจองสิทธิ์นะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ จะมีเบอร์โทรศัพท์หรือกดคลิกลิงก์ก็ได้นะคะ กดเข้าไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถมือสองนะคะ โปรโมชั่นดีๆ เยอะๆมากมาย จุกๆ บอกเลยว่ามาซื้อรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุ้มแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันขออีกครั้งหนึ่งนะลูกค้าขาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของเราเลย ยังไงแล้ววันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ